ครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเปาบ้านดอนแคนครับมื้อนี้ผมกะสิพามา เขาเอิ้นหยังก็คือหาคำสมบูรณ์ครับบึงโขงหลงอยู่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
อำเภอบึงโขงหลง
เอออยู่อำเภอบึงโขงหลง <laughs> จังหวัดบึงกาฬครับได้ที่นะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเบื้องหลังงามงาม ครับอันนี้คือบรรยากาศช่วงหัวค่ำครับ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ผมกลับมากับนี่เลย ลูกพี่ลูกพี่ ลูกสาวผู้บริหาร ชูจ่าเขาด้วย
สวัสดีค่ะ ก็เล่นน้ำจนเปียกจนคันเบิดละค่ะ จนผื่นขึ้น
เออเริ่มคัดหนาไปแล้ว
คันเบิด
ครับแล้ว
แดงเบิด
แดงเบิดแล้วเบิ่งโอ้ยตายตายตายลูกสาวผู้ใหญ่บ้านไหม
บ่รวมข้างใน
ไปเดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายบรรยากาศตอนแลงสู่เบิ่งเนาะสาราตีเนาะ เบิ่งครับบรรยากาศท่านี้ก็เป็น เป็นศาลาริมน้ำบ่เขาเอิ้น ครับเป็นศาลาริมหาดครับ หน้าบึงโขงหลงครับพากันขี่มอไซค์มาครับพี่น้องมื้อนี้เหลือว่ากับหมู่ ครับ ตัดภาพก่อนกินเหล้าก่อนเออ
เอาได้เลยไอ้เปา
เอาครับได้แล้วครับตอนนี้ก็ อยู่ช่วงบรรยากาศหัวแลงครับตะวันกำลังพบค่ำ ทางพุ่นก็สิเป็นเอ่อ เป็นน้ำอืมผมมีผู้ใดเล่นดอก บอกทุกฟังซื่อๆ แต่ว่างามงามนี่พี่น้องเออมื้อนี้มันเป็นวันหยุดก็เลยพากันมาเล่น
ท่ามันค่ำจักหน่อย
หาคำจังหน่อยก่อนจังเบิ่งกันงามอีหลีอีหลี